อืม
ได้ยัง
มีอันไหนมันยาวเกินก็ปอกไปเลย
มาหาหน่อไม้จ้าพี่น้อง ผู้ชายว่าสิพาไปเที่ยว พาไปเที่ยวว่าซั่นพี่น้องพาเข้าป่าหาหน่อไม้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาหน่อไม้ก่อนพี่น้อง หาหน่อไม้ไปแกงกันเด้อค่ะ ไปต่อ พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง พี่น้อง หน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง พาพี่น้อง พี่น้อง หน่อบักใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ ไปหาอีกพี่น้องไปหากันอีก ไปแกงพี่น้องไปแกง พี่น้องค่ะ หน่อไม้ค่ะ เอาไปก่อนพี่น้อง ไปร้ายหนึ่งพี่น้องให้พี่ เก็บกล่องไว้เพื่อนเก็บกล่องไว้ค่ะพี่น้อง เพื่อน
อันไหนมันยาวปอกไปเลย
เพื่อนกล่องไว้เก็บกล่องไว้พี่น้อง เอาไปต้มแล้วก็กินกับตำบักฮวงพี่น้องของมากพี่น้องเอ้ย ดินยาวแล้วพี่น้อง
อันไหนมันยาวอ่ะน้องเปียกปอกไปเลยไม่ต้องไปหนักเปลือกคือ
ได้ไหม ช่างมัน
ได้แล้ว
ไปเอาไปปอก
ปอกไปเลยนี่